สวัสดีครับ เพื่อนๆและแฟนเพจ Mirage Audio นะครับ วันนี้ผมขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ผมโรจน์นะครับ เป็นผู้บริหารศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียง Mirage นะครับ วันนี้ผมก็ อยากจะมานำเสนอนะครับคลิปวิดีโอนะครับที่ผมได้มีโอกาสไปต่างประเทศนะครับ แล้วก็ได้ถ่ายทำมานะครับ ซึ่งในความตั้งใจของผมเนี่ย ผมก็พบว่าผมก็อยู่วงการเครื่องเสียงเนี่ยมานานแล้วนะครับ คือ ก็แข่งขันมาเยอะครับ รวมถึงก็เคยคว้าแชมป์โลกมาก่อนด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีใจรักทางด้านเครื่องเสียงรถยนต์มากทีเดียวนะครับ แล้วผมก็พบว่า คนเล่นเครื่องเสียงรถยนต์นี่นะครับ ก็เป็นสังคมที่ปิดนิดนึงครับ คือคนนอกก็ไม่ค่อยรู้กันเท่าไหร่ นอกจากคนที่รักในเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ก็จะมาให้ความสนใจกันนะครับ วันนี้ครับก็ต้องยอมรับว่า ด้วยสังคมโลกที่เปลี่ยนไปนะครับ เมื่อมี YouTube Channel ครับ มีโอกาสที่จะเป็นการทำวิดีโอคลิปต่างๆได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสครับที่ ผมเนี่ย นะครับได้มีโอกาสไปต่างประเทศนะครับ ได้ถูกรับเชิญไปเป็นกรรมการตัดสินเครื่องเสียง หรือได้ไปดูประเทศต่างๆนะครับ ผมก็อยากจะเอาประสบการณ์ผมเนี่ยที่เอาไปดูต่างประเทศนะครับ ก็เอามาทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับ ให้คนที่สนใจเนี่ยได้ดูกันนะครับ แล้วผมก็อยากจะบอกว่า เครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ถึงวันนี้นะครับ รวมถึงระบบมัลติมีเดียนะครับ ในรถยนต์เนี่ยนะครับ ตอนนี้มันพัฒนาไปเยอะมากนะครับ รวมถึงชุดต่างๆ เห็นไหมครับว่ารถยนต์ต่างๆ ตอนนี้มาให้มาทั้งมีทั้งระบบจอภาพ ทั้งระบบเครื่องเสียงมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ ในตลาดของเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ถึงหรือเรียกว่า after market เนี่ยที่พวกผม ทำธุรกิจกันอยู่เนี่ย ผมก็พบว่าเขาก็พัฒนาไม่หยุดยั้งนะครับ โดยเฉพาะเนี่ย ผมได้มีโอกาสไปดู ประเทศต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอินโด สิงคโปร์ มาเลเซียนะครับ รวมถึงประเทศจีนด้วยนะครับ ผมบอกได้ว่าวิวัฒนาการเขาไปได้ไกลมากนะครับ แล้วจริงๆก็มีโอกาสเนี่ยผมก็อยากมาแชร์ประสบการณ์นะครับ จากที่ผมได้ไปเนี่ยมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ก็ อาจจะไม่ใช่มืออาชีพเท่าไหร่นะครับ คือผมมีโอกาสผมก็จะถ่ายทำมานะครับ แล้วก็เอามาให้ดูครับ ใน channel ของผมเองครับโรจน์ Mirage นะครับ ซึ่ง ถ้าทุกท่านเนี่ยได้ติดตามชมนะครับแล้วชอบนะครับก็ฝาก Subscribe กันด้วยนะครับ เมื่อผมได้มีโอกาสไปประเทศต่างๆเนี่ยผมก็จะถ่ายวิดีโอนะครับของงานแข่งขันหรือรถหรืออะไรที่เป็นเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับ ของประเทศนั้นๆ เอามาอยู่ในนี้ด้วยรวมถึงใน channel นี้นะครับ ผมก็จะเอาเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ ที่ร้านผมเนี่ยได้ทำไปนะครับ เอามาแชร์แบ่งปันให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับ ครับก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ ผม Roj จาก Mirage นะครับ วันนี้ผมจะมาพาทุกท่านนะครับ ไปชมนะครับ งานแข่งขัน Emma ครับที่ประเทศ Indonesia นะครับ ตอนนี้ผมได้รับเกียรติมาเป็นกรรมการในงานแข่งครั้งนี้ครับ แล้วงานนี้ครับเห็นไหมฮะรถเยอะแยะเลยนะครับ งานครั้งนี้เนี่ยจะเป็นงาน moter show ที่อินโดด้วยครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูงานแข่งนะครับ เสร็จแล้วก็จะพาไปดูงาน moter show ครับในนี้ด้วยครับนะครับแต่ตอนนี้ครับก็เป็นการประกาศ เริ่มต้นของงานแข่งขัน Emma ครับนะครับ เดี๋ยวตามผมเข้าไปดูข้างในครับ โอเควิดีโอ นี่เป็นนักแข่งครับ นักแข่ง What's your name? Henry. Henry
Bayu mana?
อ๋อ นี่ก็เป็นหนึ่งในนักแข่งครับที่ประเทศ Indonesia ครับ
Ambil meja. Ini masukin dulu nih.
ฮัลโหล นี่ก็เป็นอีก คนครับทีม Where is your team? อ๋อทีมเวนอมครับเวนอม คนนี้ Mister What's your name? ฟิลิป คนนี้เป็นคนที่ จูนเสียงได้เก่งมากครับนะครับ นี่เพื่อนผมครับ เป็นหนึ่งในกรรมการ Hello. My name is Hong. Yeah, Mr. P. This is Mr. Glenn ครับ from Switzerland นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวตามผม ต่อไปครับไปดูงานแข่งต่อนะครับ โอเค ยู นี่ครับ cameraman ของผมครับมิสเตอร์เอลวิน from Singapore โอเค ครับนี่คือบรรยากาศงานแข่งขัน Emma ที่ประเทศ Indonesia นะครับ แล้วสังเกตเห็นไหมครับว่า รถเนี่ยจอดกันเยอะเลยครับ เพราะว่ามันไม่มีแค่งานแข่งขันเครื่องเสียงอย่างเดียวครับ นี่ครับก็เป็น hall ที่คล้ายๆกับ ที่เมืองทองครับ นะครับ งานนี้เป็นงาน moter show ครับ แล้วก็จะมีรถจอดกันเยอะเลยครับ นะครับ นี่ครับ เขตนี้ก็เป็นเขตของงานแข่งขัน Emma ครับ โอ้รถคันนี้สวยเลยครับ นอกจากแข่งขัน Emma แล้วนะครับ มาดูครับก็จะมี งานแข่งขันเกี่ยวกับพวกแต่งเครื่องเสียง แต่งรถด้วยครับ นี่ครับจอดเรียงนะครับ นี่ครับเป็น งานแบบแต่งรถนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ทราบว่ามันคืองานอะไรครับ แต่ว่า เห็นเขาบอกว่าในนี้มีงานแข่งอยู่หลายอันในนี้ครับ นะครับ มีทั้งแข่งแล้วก็มีโชว์รถด้วยครับ เยอะแยะเลยครับ นี่ครับบรรยากาศในงาน moter show ครับ ที่ประเทศ Indonesia ครับตอนนี้ผมก็อยู่ในรถนิสสันนะครับกำลัง จัดตัดสินนะครับ คุณภาพเสียงอยู่นะครับที่ประเทศ Indonesia ครับ คันนี้ก็เป็นอีกคันที่น่าสนใจครับ ฟังดีเลยทีเดียวนะครับ ใช้ front ของโซนี่นะครับแต่ว่า front โซนี่ตัวนี้เนี่ยไม่ได้เปิดนะครับ เขาใช้นี่ครับ เครื่องเล่นไฟเพลงครับแบบกระจกครับของ B-Wish นะครับ ที่อินโดนี่เขานั่นนิยมกันครับ แล้วเราก็ control จากตัวนี้ครับ นะครับ มาลองฟังเพลงดูครับ นี่ครับแล้วคันนี้ครับใช้ลำโพงครับ3ทางครับของ Mercury ครับ นะครับเสียงกลางเป็นรุ่น M40 ครับ Tweeter เป็น C62 ครับ Classic Series ครับ นะครับแล้วก็มีระบบ processor ครับ ของ Venom ครับ ที่น่าสนใจคือคันนี้เป็นชุดงบประมาณครับงบประมาณ 3,000 ยูโรครับงบประมาณไม่สูงนะครับแต่เสียงฟัง ผมว่าใช้ได้เลยคันนี้ mid bass นะครับรายละเอียดครับเสียงเปียโนนะครับเสียงกลอง เสียงฉาบนะครับ ก็เสียงกลอง snare พวกนี้ครับฟังได้ครบเลยครับ นะครับ โอเคก็ พอประมาณครับในการฟังนะครับเดี๋ยวไปดูคันอื่นกันต่อนะครับ ตอนนี้ผมก็ฟังเสียงนะครับอยู่ในรถนะครับ Mazda นะครับ Mazda Biante ครับ คันนี้น่าสนใจครับเลยอยากจะเอามาให้ฟังกัน นะครับ รถคันนี้เป็นรถที่ แข่งในรุ่นใหญ่นะครับของ งานแข่งขัน Emma ครับที่ Indonesia ครับ ซึ่งดูครับเสียงเป็นอย่างนี้ครับเราใช้ front ของ Sony High Resolution นะครับ อาจจะมืดไปหน่อยครับแต่ลำโพงเนี่ย นะครับเป็นของ Focal รุ่นท็อปนะครับ เขาทำแดชบอร์ดเลยครับ เห็นไหมครับทำแดชบอร์ดแล้วลำโพงไว้ตรงนี้เลยครับแล้วที่สำคัญมี Tweeter Ambient ครับ ยิงอยู่ที่เสาอีกด้วยนะครับ ก็เป็นรถคันหนึ่งที่ฟังดีครับแต่ว่างานติดตั้งนี่ถือว่า ลงทุนเลยครับคันนี้นะครับ เพราะที่นี่เขาเน้นกันเรื่องของคุณภาพเสียงกันจริงครับ โอเคคันนี้เป็นคันที่น่าสนใจมากเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับว่าคันอื่นจะเป็นไงบ้าง อยากให้ฟังกันจนจบนะครับรายละเอียดของเสียงแหลมตัวนี้ ทุกเม็ดยุมยิมยุมยิมได้ยินหมดเลยครับ โอเค ประมาณนี้ครับ นี่คืองานด้านท้ายนะครับของรถคันนี้ครับ ใช้ Power Amp ครับ ของ Symphony ครับ นี่ครับ งานโหดมากเลยทีเดียวครับ รถคันนี้ นี่ก็เป็นช่วงประกาศรางวัลนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ เกิดความบกพร่องทางเทคนิคนิดนึงครับคือไฟไม่ติดครับก็เลยมืดไปหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นช่วงที่เขากำลังประกาศผลรางวัลการแข่งขัน Emma Indonesia ครับ
Lagi nanti diganti.
Tadi pagi nggak ada apa-apa, ada piala apa pada begitu sih.
Tunggu kok. Sekali lagi.
Oke, selanjutnya Pure Ninjaka.